อะไร มาทักทายยายทองนี่มานะสวัสดียายทองนี่มา
แล้ว
น่าจะเป็น
นิกา
นาสุวิทย์แน่เลย ส่งหัวใจไม่ส่งไลน์เมื่อกี้เนี่ย ใครอยากเข้ากล้อง ทักแชทมาไอ คอมเมนต์มาค่ะ ไม่ยอมแพ้แล้ว
โหพอเหอะส่งสติกเกอร์ เคยนะส่งสติกเกอร์เป็น10ข้อความนะเคย แบบ
ยังค่ะตกแรงค่ะ เพราะพวกเธอส่งสติ๊กเกอร์คอมเมนต์ให้ โอเค
ก็เขาไม่พิมพ์มาก็ส่งสติกเกอร์ไป สวัสดีพี่น้อง
กินแล้วจ้าอ๋อกินแล้วเหรอคะกินแล้ว
สวัสดีพี่น้องไว้กินข้าวน้ำกันเด้อจ้าเด้อ ให้ดวงใหญ่แล้วก็ดวงเล็กยิบย่อย
อ้าวไปไหนกันหมดแล้ว ขอบคุณค่ะ
เอาค้าง
นึกว่านอนซะแล้ว
ลงไหนเมื่อไหร่
คุณน้ำเข้ากล้องใช่ไหมคะ
จะเข้าไปช็อปปี้เมื่อนั้น ได้ไหม ไม่สบายฉันไม่อยากจะร้องไห้
มีคนร้องเพลงให้ฟังด้วยนะคะ อ๋ออย่าให้หกเลยที่นอน
รับไม่ได้
ใครจะเข้ามาทัก
เสียตังค์เร็ว
เดียว
ไข่เจียวไข่ดาวไข่แดง
เนาะ
ไข่ต้มไข่
พี่
พี่เพื่อนๆน้องๆ
คนที่ผ่านประสบการณ์ไง คนที่
น้องเลือก
เป็น อะไร
ได้ตังค์ไปนั่นไง
บางฝักเท่านี้ ยาวประมาณแค่นี้ มีอยู่5 เม็ด บางฝักเท่านี้ ยาวประมาณแค่นี้ มีอยู่5 เม็ด
แต่ร้อนก็ไม่เอานะ ถ้าผัดบดต้องค้างคืนมาคืนหนึ่งอร่อยอร่อยเลย
ได้ยินค่ะ คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ อยากคุยนะคะอยากคุย คุณน้ำ ผ่าน หลายขั้นตอนแล้วใช่ไหมคะ นี่แหละจ้าของแสบเลยสุบะเขือนะน่านกินที่หนึ่งอันวังเทียงยายอองโทรมาบอกว่ากินคนกินขายกับข้าวแถมให้อีก ขายข้าวแกงกว่าเขาไม่อิ่มแต่ให้อยู่นั่นแหละ ขายไม่เป็นเลย
เดี๋ยวนี้มันก็ตาจริงว่ะ
คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ อยากคุยนะคะอยากคุย ค่ะคุณน้ำบารินค่ะสวัสดีนะคะ
เรียกว่าอะไร
สวัสดีที่เข้ามา รับชมให้กำลังใจนะคะ นั่นแหละคุณนิกา
เอ้า
5G เออใช่แล้ว
ไม่ดูเน็ตเหรอ ไม่ดูเลยเหรอเวลาปิดเน็ตเปิดเน็ตไม่ดูเลยเหรอ
โอ้เดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์ 5G มาใช้ดีกว่า
ถ้ายากๆก็ไม่ได้
ถ้าอย่างเช่นตี 12แปลไว้เลย คุณนิกาเข้าทุกวันคุณนิกา ที่มุมลืม โอ้ หนูฟังทุกวันหนูก็รู้เลย พี่นวลกินผัดบวบ เป็นอาหารอะไรนะ
หาคนแก่
อาหาร สมัยก่อนนะ
เด็กโค้กันนะ
สมัยก่อนนะเด็กๆนั่งร้องไห้มีตังกินขนมแม่ให้ประจำเลย
อ๋อแม่ก็ให้
แม่ให้
นอกอะที่ไม่ใช่
เอาละ
หลักๆอะ ไอ้พวกโดนตีหน้าตาสินอะไรอย่างเงี้ยชมรมอย่างเงี้ย
ปีหน้าพี่มนต์ก็ไม่ได้เรียนกับน้องชายผสมขอบคุณนะคะ ทางบ้านทุ่งจ้าอ๋อ ถ่วมคักเนาะแม่ค้าขี้โกง
เล่าอะไรอย่างเงี้ย เล่าสตอ สตอ
สั่งสตอมา20 ฝักดูไหม 3 ทุ่มครึ่ง
โอเค
ทานแล้วค่ะอ๋อค่ะ ไม่อยู่ค่ะ โอเคค่ะให้ลงคลิปให้เป็นเวลาถูกวิธีใช่ไหม ตี 5ถึง 7 โมงเช้า แล้วก็เที่ยงถึงบ่าย
ไม่อยู่ เออมันก็วนมาวนมาอย่างเงี้ยแหละ รู้ไหม
น้องใบตองเก่งนะ
ผมคิดไปเอง
เข้ามาดูป้าด้วยนะ
และ แค่
เอ้าคนเราก็อยากสวยอยากงามก็ต้องแต่งไว้ก่อนเลย
ไม่ได้ไปไหน
อยู่บ้านยังแต่งเลย
หรอวะทำมาช่วย
น้องใบตองเก่งเลย
เดี๋ยวช่วยให้ แล้วฉันก็เข้าเหมือนกัน
สวัสดีค่ะเข้ามาหนึ่งคน
ถ้ายากๆก็ไม่ได้
ถ้าอย่างเช่นตี 12แปลไว้เลย น้องตองส่งแข่งกันนู้นนะ
ไม่เราจะส่งอะไรก็ไม่รู้
พูดยังไงพูดยังพูดไม่เป็น ยังไม่เก่งเนาะต้องเป็นมือใหม่ไม่กล้าเสนอไม่กล้าออกความ
คนคุยด้วย
ว่างๆเข้ามาคุยกันก่อนนอนค่ะ
ส่งน้องหมาน่ารักน่ารัก
ไม่หายแล้ว ศูนย์ตาแล้ว
ไม่ได้หายนะ มันค้างหมด
ใครบอกอยากเข้ากล้องมาเลย 3 ทุ่มครึ่ง
โอเค
ทานแล้วค่ะอ๋อค่ะ ไม่อยู่ค่ะ โอเคค่ะ เอ้าคนเราก็อยากสวยอยากงามก็ต้องแต่งไว้ก่อนเลย
ไม่ได้ไปไหน
อยู่บ้านยังแต่งเลย
เหรอวะ
ขอบ
โฆษณาขายของ
คุณนะคะ ขอบคุณมากๆเด้อน้องราที่เข้ามาฟัง ตองได้กินข้าวกับอะไรลูก
ไข่เจียวค่ะ
พี่มนต์ไข่เจียว พี่
ไข่ดาวค่ะ
มนต์ตอบแทนน้องตองว่าไข่ครึ่งทีนี้มันขี้โชว์
ขี้โกง
มันขี้โชว์ มันขี้โกงทางตรงฝั่งตรงไหน ทางลงไปบ้านทุ่งเหรอทุ่งห้วยทรายเหรอยาย
ฉันขี้เกียจไปนั่งเอาโทรศัพท์มากด
เอาเธอก็เอาใส่นี่สินี่ หนาว โอ้ย หายไปไหนแล้ว ค่ะคุณน้ำขอบคุณนะคะ
ขอตัวนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาพิมพ์ยังไม่ผ่าน ยังอีกเยอะ
อีโมจิน่ารักจังเลยอ่ะสติ๊กเกอร์น่ารักมาก
ไม่ยอมค่ะไม่ยอมไม่ยอมน้องบอก
เห็น
ทางตรงฝั่งตรงไหน ทางลงไปบ้านทุ่งเหรอทุ่งห้วยทรายเหรอยาย
สติ๊กเกอร์เราน้อยเอาเราขอโทษนะ ให้ด้วย
พี่น้องตองให้ก้อนมาเริ่มเลยนะให้ดวงมาเริ่มเลยเออเธอให้เยอะเลยเอาเธอให้เยอะเอาเธอให้เยอะ
โอ้
น้องตองให้ดวงเดียวดวงใหญ่คุยกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาคนแรก
อยู่น้ำมาอยู่ กติกน้ำแม่มา คือไม่ได้กรอกน้ำให้แม่เลย
ส่งน้องหมาน่ารักน่ารัก
ไม่หายแล้ว นั่นแหละบริการ 5G เออใช่แล้ว
ไม่ดูเน็ตเหรอ ไม่ดูเลยเหรอเวลาปิดเน็ตเปิดเน็ตไม่ดูเลยเหรอ
โอ้เดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์ 5G มาใช้ดีกว่า
กินไหม
ได้กินข้าวแรงไปน้อยจ้า อย่าฟันแตกอีก มาแล้วมาแล้ว I love you ขอบคุณค่ะ ค่ะ คุณน้ำขอเข้ากล้องใช่ไหมคะ
ไม่อันนั้นมันเวลาเข้ามันเป็นอย่างนั้นแหละหนูก็เป็น
โอเค แม่มา
ไม่เหมือนแม่ ขายจะขาดทุนอยู่แล้ว
โพส